ผู้แข่งขันคนต่อไปบอกดาวของเราไว้ก่อนว่าอาจจะเหนื่อยเล็กน้อยเพราะเขาเป็นนักแสดงละครเวทีและเป็นผู้ให้เสียงภาษาไทยบทพระเอกในหนังดังๆหลายเรื่องทีเดียว
นักพากย์เหรอ
เป็นทั้งนักพากย์เป็นทั้งนักร้องด้วยครับร้องบนละครเวที musical เลยเสียงเขาจะขนาดไหนไปพบกับน้องซานครับ
สวัสดีครับ ชื่อซานครับ อัศรันมะครับ อายุ 24 ปีครับ ปัจจุบันเป็นนักแสดง นักร้องพิธีกร และก็นักพากย์ครับผม
ครับผมเรียนจบที่ไหนมาครับ
คณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงมศวครับ
นี่
รุ่นน้อง
รุ่นน้อง
พี่นะครับผม
รู้จักว่ารู้จักว่า
ไม่รู้จัก
เขาอายุเท่าไหร่ก่อนพี่ตีเนี่ยไปถาม
รู้จักแซวรู้จักครับผม
เป็นนักแสดงละครเวทีที่รัชดาลัยด้วยจ้ะครับเล่นเรื่องอะไรมาบ้างแล้วครับ
ก็มีสี่แผ่นดิน The Musical ครับแม่นาคพระโขนง The Musical Still on My Mind Lady of the Stage แล้วก็โปรเจกต์ล่าสุดก็คือบัลลังก์เมฆ The Musical 2019 ครับ
โอ้โห เอาไปเลย 5,000 บาทครับผม
เป็นนักแสดงอยู่ดีๆมาพากย์ภาพยนตร์ได้อีก
ผมมีโอกาสได้เล่นละครเวทีนี่แหละครับ แล้วก็ครูที่อยู่ในโรงละครก็เรียกไป cast เสียง เพราะว่าตอนนั้นมีภาพยนตร์เรื่องอาลาดิน แล้วเสียง original กับเสียงผมมันคล้ายกัน เขาก็เลยเรียกให้ไป cast ปรากฏว่าก็ตอนนั้น cast หนักมาก cast 3รอบอะครับ ต้องร้องเป็นภาษาอังกฤษด้วย เทียบกันเลยว่าเหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนเราต้องปรับให้เหมือนเขา
โอ้โห
ใช่ หลังจากนั้นรู้ผล1อาทิตย์ก็ต้องมาร้องภาษาไทยต่อ ให้เทียบกันอีกว่าคีย์มันตรงกันไหมแล้วพอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วคำมันตรงกับภาษาอังกฤษไหมอะไรเงี้ยครับกว่าจะรู้เนี่ยยังไม่ได้นะต้อง cast ก่อนนะจนกว่าจะรู้ผลจริงกับ2อาทิตย์นะครับว่าเป็นอลาดิน
ในที่สุดก็ได้อัดพากย์ภาษาไทย
ถูกต้องที่สุด
แล้วส่งเสียงไม่ได้ส่งไปให้กรรมการในประเทศไทยฟังและส่งกลับไปที่ต้นฉบับก็คือสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ
แล้วที่ดูนี่ดูนะดูแล้วด้วยนะ เป็นเสียงเธอเหรออลาดินอะ
ใช่ครับผม
อุ้ยทึ่งมาก
แล้วน้องซานพากย์มากี่เรื่องแล้วอ่ะ
หลังจากอลาดินครับเรื่องต่อไปถัดมา1เดือนก็มีโอกาสได้ไป cast เป็นเสียงซิมบ้าในเรื่อง The Lion King 2019 ครับ
โอ้โห
ครับผมได้ดูไหมฮะ
ดูค่ะเอ้ยอยากฟังเสียงซานพากย์ได้ไหมอ่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ก็ได้ครับ
อลาดินที่เล่นกับจินนี่ที่เล่นกับจินนี่
โอเค
ช่วงฉากไหนก็ได้
ช่วงหน้ามาฟังคุณซานพากย์เสียงอลาดินและซิมบ้าจากหนังเรื่อง Lion King กันห้ามพลาดนะครับ
และนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาวเปิดรับสมัครนักร้องเสียงดีทุกเพศทุกวัย และทุกแนวเพลงไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง สตริง เพื่อชีวิตเพลงฮิต หรือเพลงดังในอดีตจัดมาเลย ส่งประวัติโดยย่อเพื่อแนะนำตัวและคลิปร้องเพลงมาทาง Facebook Masterkey TV 3 ติดตามรายละเอียดทาง Facebook หรือโทร 063 984 5000
ใครถนัดแนวไหน มาเลย ยุกู้